รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำ
ความรู้คู่แฟชั่น
สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาลายา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เป็นประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผม สีผม แฟชั่นทรงผมเรามีมาเสิร์ฟกันครับ โดยเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับสำหรับคำถามที่มีกันมาถาโถมมากมาย ในรายการว่าทำยังไงให้ร้านของคุณหรือกิจการร้านทำผมของคุณนั้น เจริญงอกงาม รวมไปถึงแบบผมครับ อาจารย์หน่อยวันนี้นะครับ มาพร้อมกับเทคนิคการตัดผมแบบใหม่ เขาบอกว่าชื่อ Pixie Style แม่จะเป็นอย่างไรนะครับ และสีผมที่มาจากท้องทะเล จะสวยงามแค่ไหนและยังคงอยู่คู่กับเกศเกล้าเป็นเพราะอะไร จะสวยแค่ไหนนะครับ ต้องติดตามชมช่วงหน้าครับ
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย อินโทรเคลาอาหารผม ฮิโนกิแชมพู
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ หลายๆคนที่ชมรายการเราอยู่เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้บริโภคหรือว่าเป็นลูกค้าโดยตรงแล้ว ก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นอาชีพช่างผมเลย
ค่ะ
หลายๆคนถามมามากเลยครับว่าทำไมทำไมอาชีพเดียวกัน จบมาพร้อมๆกัน บางคนร้านเขานะ ลูกค้าขึ้นขึ้นขึ้นเศรษฐกิจดีเอาดีเอา แต่ร้านเราเนี่ยมันซบเซาลงไปเรื่อยๆ เป็นเพราะเศรษฐกิจโลก หรือว่าอาจารย์แม่มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาแนะนำไหมครับ
ค่ะ พูดถึงตรงนี้ก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
และอีกประการหนึ่งก็คือตัวเราเนี่ยต้องมีความแอคทีฟ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เล็งเห็นว่าก็ได้เชิญชวนกันมาที่โรงเรียน
ครับ
นะคะ ให้มาดูการสาธิต
ครับ
ให้มาฟังถึงการตลาด ให้มาดูถึงการทำสีผมว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาทำสีอะไรกัน
ครับ
ว่าผมหงอกเนี่ยก็ไม่ทำสีดำกันแล้ว ทำไงเราให้เปลี่ยน คือในร้านเนี่ยทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
เทคนิคต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้การค้าการขายของเราดีขึ้น
แน่นอนนะเป็นการตลาดอาจารย์ก็ เรียกมากลุ่มนี้ สองร้อย คน
ครับ
ได้มาคุยกัน ได้มาสาธิตกันถึงเรื่องทำสี แล้วก็ผมเกล้าที่จะต้องไปใช้กับเจ้าสาว ไปทำ wedding อะไรกันอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
คือทุกคนก็รู้สึกว่า happy ฟังแล้วก็ ก็ดีใจรู้สึกมีกำลังใจขึ้น
อยากจะให้อาจารย์ฝากนิดนึงสำหรับช่างผมนะครับ ที่บางคนเนี่ยเรียนจบปุ๊บแค่มีใบรับรองเนี่ยหนึ่งใบ หลังจากนั้นไม่เคยเรียนต่อเลยเพิ่มเติม ไม่ศึกษาค้นคว้าเลยเอาแค่ประสบการณ์ชีวิตในร้านแค่นั้นแหละ อาจารย์คิดว่ามันแตกต่างยังไงกับคนที่แบบเปิดกว้าง แล้วมาลองเอ่อเข้าอบรมอะไรใหม่ๆ ชีวิตเขาต่างกันยังไงครับ
คือเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตคนละอย่างนะคะ
ครับ
อย่างนั้นไม่หมายถึงว่าชอบอะไรก็จะชอบแบบนั้นทำอะไรก็จะทำแบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จะมาหาเราเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความรู้สึกเบื่อถ้าซ้ำๆเพราะร้านทำผมตอนนี้ออกมาเยอะกันมากเด็กวัยรุ่น
ครับ
และบาง บางร้านก็จะมีเทคนิคต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเนี่ยขาดคำว่าเทคนิคหรือการที่ทำอะไรในแนวใหม่ๆมีความรู้ที่จะคุยกับลูกค้าให้เข้าใจ
ครับ
มีการชักชวนกันดีๆ ก็จะเงียบไป
ครับ
ตอนนี้ก็จะเงียบไปก็จะโทษว่าเศรษฐกิจไม่ดีกัน
ครับ แล้วก็หลาย ๆ คนเลยนะครับที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยจะประทับใจอยู่อย่างหนึ่ง นอกจากอาชีพช่างผมที่เราทำเป็นแล้ว
ค่ะ
ก็คือว่าจะได้เรื่องการตลาด เพราะหลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ยจะขาดตรงจุดนี้
ค่ะ
มีใจรักและมีเงินทุน แต่หัวใจของการตลาดไม่มี มาเสริมมาเพิ่มมาเติมนะครับ ที่สถาบันเนี่ยจะทำให้คุณดีขึ้น
ค่ะเรา เราจะสอนเป็นการตลาดไปในตัวโดยที่ให้เขาไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังให้การตลาดเขา
ครับ
เวลาเราคุยเราก็จะพูดถึงว่าการเป็น professional จะต้องมีความรู้อะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็สอนให้กำลังใจกัน ก็โอเคนะคะ รู้สึกว่าการสาธิตครั้งนี้ก็ไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ แล้วก็การอบรมช่างผมทางสถาบันเกศเกล้าเองเนี่ยก็อบรมให้ฟรีถูกไหมครับ
ให้ฟรีค่ะ เราไปพบกับอาจารย์หนูดีกว่า
ครับ
นางแบบผมเส้นใหญ่ฟุ้งฟูแห้ง
ครับ
ทำสีมาเคมีซ้ำซ้อน อาจารย์หนูจะมาแก้ไข
กำลังพิจารณานะคะ เส้นผมของสาวน้อยท่านนี้อยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอซ์เป็นผู้ชมทางบ้านของเรานะคะ เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของสุขภาพผมนะคะ แล้วก็สีผมด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยตะลึงเล็กน้อย ผมค่อนข้างที่จะเสียค่ะน้องไอซ์เพราะว่าเคมีซ้ำซ้อนนะคะ
ค่ะ
เป็นการผ่านการทำสีมาค่อนข้างที่จะมากขาดการบำรุงด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแก้ไขกันทั้งหมด
ค่ะก็อยากแก้ปัญหาผมเสียนะคะเพราะว่า ผมแห้งมากเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็อยากทำสีเหมือนเดิมค่ะ
แต่ต้องสัญญาว่าจะต้องกลับไปบำรุงสภาพผมจะดีขึ้น คือหนึ่งคือน้องไอซ์จะต้องใช้แชมพูถนอมสีผม แล้วก็มีการทรีทเมนต์
ค่ะ
สิบวันครั้งอะไรประมาณแบบนี้ แต่สำหรับวันนี้เราจะทำความรุนแรงให้น้อยที่สุด และมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็คือว่าเราจะทำเป็น color treatment ไม่ได้ทำสีอย่างเดียว
ได้
ทรีทเมนต์ไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะมาแก้ไขทรงผมเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเน้นถึงสีผมแล้วก็สุขภาพผมมากหน่อย ก่อนอื่นจะพาน้องไอซ์ไปสระด้วยแชมพู Use Me First ก่อนค่ะ น้องไอซ์คะ หลังจากที่เราสระผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวีไม่ออกเลย
ค่ะ
นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ แห้งมากๆ ขาด moisture มากๆ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าอยู่บ้านยังคงเป็นผมยาวอยู่ ก็ต้องฉีด Liquid Pack เป็นตัวบำรุงทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เราสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อเวลาเราหวีผมเนี่ย ผมไม่พันกัน อ่า สีในใจวันนี้
มีสีเทาประกายหม่นในใจอยู่อะค่ะ
เป็นโทนของโทนหม่นๆ เพราะว่าโทนเดิมของน้องไอซ์เนี่ยจะเป็นโทนออกส้มเหลือง
ใช่ค่ะ
มันจะทำให้สีผิวเราดูไม่ค่อยสดใส สังเกตว่าใส่คอนแทคเลนส์จะเป็นสีโทนออกของประมาณของเซาซี
ใช่ค่ะ
ก็คือมุกเซาซี
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำสีผมให้ match กับดวงตาข้างใน ไม่แต่งหน้าก็ตาม มันจะทำให้สีผิวเราดูสว่างขึ้น แล้วก็ match กับสีลูกตาเราด้วย มุกเซาซีเนี่ยมันจะมีประกายแล้วก็มีมิติ
ค่ะ
มองมุมนึงหรือว่าแสงกระทบอีกที่หนึ่งมันจะเป็นเหลือบเขียวบ้าง เหลือบเทาบ้าง เหลือบบรอนซ์บ้าง เหลือบทองบ้าง เราก็จะทำเป็น color treatment เป็นการทำสีแล้วก็ treatment ไปในตัวด้วย ความพิเศษของ Green Light Luxury นะคะ จะมีส่วนผสมของชาขาว น้ำผึ้งนะคะ วิตามิน E วิตามิน C อยู่ในนี้ด้วย หลังจากที่ได้รับผ่านการทำแล้ว คือการทำสีผมในครั้งนี้จะเป็นการปรับสภาพผมไปในตัวด้วยค่ะ ในส่วนผสมของบาซามิโก้นั้นนะคะ จะมีส่วนผสมของนมอยู่ด้วยค่ะ จะทำให้เส้นผมนี้นะคะ ดูเงาขึ้น หลังจากที่เราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเติม เอส โอ เอส ก็คือ System of Survival เพื่อให้ผมนั้นฟื้นคืนชีพ ผมน้องไอซ์เป็นผมเส้นใหญ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ละค่ะ แต่สิ่งที่ขาดก็คือความแห้ง ก็คือขาด moisture เราจะให้โปรตีนน้อยกว่า moisture สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยคือการพ่นโอโซนไปที่เส้นผมของไอซ์เพื่อให้ความชุ่มชื้นจากโอโซนเนี่ยมันจะมีโมเลกุลที่ละเอียดนะคะพ่นไปที่ผมไอซ์เนี่ยก็จะได้รับ
ค่ะ
moisture อีกครั้งหนึ่งจากโอโซนด้วยค่ะ
ชอบมากเลยค่ะผมดูกลับมามีสุขภาพดีแล้วก็เป็นสีที่ถูกใจค่ะ
เป็นสิ่งที่ถูกใจนะคะ แปรงผมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผมฟูอยู่นะคะ พยายามแปรง แปรงจากโคนจะหลดปลาย แปรงให้ข้างถึงข้างในเลย ไม่ใช่แค่ผิวนอก เริ่มห่วงแล้วสิ เพราะว่าผมดีแล้ว แต่เดี๋ยวจะตัดให้หน้าเราเนี่ยดูเรียวขึ้น ขออนุญาตลุกยืนค่ะ ขอดูความยาวนิดนึง จะรบกวนอีกอย่างหนึ่งคือให้น้องไอซ์ยืนกอดอกด้วยค่ะ ค่ะ พี่จะหาความยาวให้นะคะ เราจะไม่ตัดกันสั้นมากนักค่ะ แต่เพียงแต่ให้เชฟผมสวยงามขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เพราะว่าขณะนี้คือสุขภาพผมดีขึ้นมากๆเลย สำหรับด้านหน้าเนี่ยจะตัดให้น้องไอซ์สามารถแสกได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือแสกกลางนะคะ สิ่งสำคัญคือจะเน้นให้รูปหน้าของเราเรียวขึ้นค่ะ เราก็ได้ผมทรงใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เติมนิดหนึ่งค่ะ คริสตัล สองหยดทุกวัน ใส่ตอนแห้ง ลูบไล้มาที่เส้นผมให้ทั่วเลย
รู้สึกว่าผมสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
สีผมล่ะ เซาซี
ชอบมากค่ะ
มีเสน่ห์มากสีนี้นะคะ
ไม่เหมือนใครเลย
ไม่เหมือนใครเลย แตกต่างโดดเด่นมากๆทีเดียว
ค่ะ
สุขภาพผมดีและทรงผมนะคะ
ชอบเหมือนกันค่ะทำให้หน้าดูตอบเพราะปกติเป็นคนหน้า
น่าจะแบบเป็น
บานใช่
วี ลงมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะแสกได้ทุกด้านด้วยนะคะ
สัญญาเลยค่ะว่าจะไม่ทำผมเสียอีกแล้วจะดูแลผมตามที่อาจารย์หนูแนะนำไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ตอนแรกผมเสียมากเลยนะคะแล้วก็ได้มาหาอาจารย์ อาจารย์ก็ทำเนรมิตผมมหัศจรรย์มากเลยค่ะจากที่ผมเสียกลายเป็นผมดูดีมีสุขภาพดีมากขึ้นแล้วอาจารย์ก็ได้แนะนำวิธีการดูแลผมจากที่ตอนแรกดูแลผมไม่เป็นเลยตอนนี้ก็ได้เทคนิคดีๆกลับจะได้ไปดูแลผมได้ถูกวิธีค่ะแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำผมเสียอีกแล้วค่ะขอขอบคุณอาจารย์หนูมากๆเลยนะคะขอขอบคุณพี่ๆที่เกตเก้าค่ะที่ช่วยทำให้วันนี้ผมกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งปลื้มมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยเส้นผมแข็งแรงด้วย The Organic Argan Oil เส้นผมเงางามด้วย Crystal Linseed Oil
ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีความอดทนมากเลยนะครับ ที่สามารถประคองผมเสียๆเนี่ยได้เต็มเลย แล้วก็ไม่กล้าที่จะตัด แต่อาจารย์หนูยิ่งตัดแต่กายก็บอกว่ามันก็ยาวเท่าเดิม แต่ดูสลวย แล้วก็เมื่อทำสีปุ๊บกลายเป็นคนใหม่เลยอะ
เป็นสีเซาซี
ครับ
นะคะ ที่เป็นแล้วก็ให้ให้น้ำกับเส้นผม
ครับ
ทำ เอส โอ เอส นะคะ System of Survival แล้วก็ใส่สีด้วยก็เรียกว่า Color Treatment ออกไปก็จะสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบเดียวได้เลยค่ะ
อืม
ก็เราก็จะทำให้เห็นว่าผมคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลย พบกับอาจารย์หน่อยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะหน่อยก็อยู่กับน้องน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเป็นสาวที่ชอบตัดผมซอยผมทำสีผมอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ น้ำมนต์ชอบเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะไว้ผมทั่ว ๆ ไป ไม่รู้จักการทำสีการดัด
อืม
การย้อม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
ก็รู้สึก่ว่าไม่ in trend เลย แต่พอ
ตอนนั้นดูเรียบๆสมัยก่อน
ดูเรียบ ๆรู้สึกว่าไม่มีเสน่ห์ ไม่มีลูกเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พออาจารย์หน่อยเปลี่ยนให้เนี่ย ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ติดใจ แล้วก็
เปลี่ยนตลอด
ทำมาตลอดเลยใช่ค่ะ
อืม แล้วมนต์สังเกตไหมคะที่เราแบบทำสีกันตลอดเวลามันหลุดมันออกมาเป็น
ใช่ค่ะ คือจะบอกว่าทำเคมีที่นี่ผมไม่เสีย
อืม
ที่สำคัญเวลาสีหลุด ผมมันไม่เป็นสีส้ม
ค่ะ
ๆ ไม่ ไม่เป็นอย่างงั้นเลยอะค่ะ ก็เลยประทับใจมาก
บาง บางคนจะกลัวว่าเวลาตอนที่เราใส่สีไปแล้วหลังจากที่เราบลีชแล้วใช่ไหมคะมันจะเป็นแบบส้มๆสนิมสนิมแล้วมันดูแบบว่าเหมือนสีไม่สะอาด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ หรือบางคนก็ผมขาดแบบขาดข้างในเป็นตอ อย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ไม่เป็นเลยค่ะ
อันนี้ไม่เป็นเห็นไหมคะ ขนาดช่วงหน้าของน้ำมนต์ยาวขนาดนี้ก็ยังไม่เป็นไรเลยนะคะ
ค่ะ
แต่วันนี้พี่หน่อยจะเปลี่ยนทรงให้หนูแล้ว เดี๋ยวมาดูทรงผม
ดีค่ะ <chuckles>
คิดว่านะคราวที่แล้วเป็นเป็นบ๊อบแบบว่า asymmetric แน่เลยที่แบบยาวไปข้างหนึ่งเนาะสีออกแบบชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ทรงสั้นก็ซอยแล้ว แต่วันนี้สำหรับสาวหน้ากลมแบบนี้นะคะพี่จะตัดในแนว Pixie Haircut ให้
โอ้โฮ
นะคะเป็นแนวแบบว่าให้ดูแบบหน้าเด็กอะหน้าเด็กลงอีก ดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปสระผมกันก่อนนะคะน้ำมนต์แล้วเดี๋ยวพี่หน่อยจะซอยให้ในแนวของ Pixie Haircut ค่ะ ค่ะ น้ำมนต์จะเห็นว่าขณะที่เราสระผมเสร็จแล้วเนี่ยผมเปียก ผมก็ไม่พันกันนะคะ นี่คือเหตุผลที่พี่หน่อยให้น้ำมนต์ใช้แชมพูแล้วก็ครีมนวดผมอย่างถูกวิธี เอาละเดี๋ยวซอยก่อน ซอยตามแนวที่คุยกันไว้นะคะ ในแนว Pixie Haircut นะคะ ที่จะเริ่มที่ด้านหลังก่อนค่ะสำหรับการตัดของช่อแรกในแนวของ Pixie Cut เนี่ยจะเห็นความทุยแล้วก็ texture ผมชัดเจนขึ้นเลยนะคะ ว่ามันจะเป็น movement ที่สะบัดไปมาได้ เป็นผมที่ดูมี volume รูปศีรษะนะคะ จะเห็นชัดเลยที่มันทุยๆอยู่แล้ว แนว Pixie นี่ก็จะเป็นแนวแบบด้านบนมันจะแบบมี texture เยอะแบบสไลด์สั้นยาว จะมีขอบผมที่ค่อนข้างจะสั้นหน่อย มันก็จะทำให้เราดูแบบว่าดูพริ้วผมแล้วหน้าก็จะดูเด็กลงนะคะ แล้วการที่เส้นผมเนี่ยเป็นที่มีหลาย texture ที่บอก ก็จะทำให้หน้าเนี่ยดูเรียวลงค่ะ มันน่ารักอ่ะ
<chuckles> ดูเด็กลงอีกแล้ว ชอบจังเลย
เนี่ยดูสิ มันซนเลยนะ
<chuckles>
หน้ากลมตรงไหน ไม่มี
<chuckles> ดูหน้าเรียวเลยค่ะ
นะคะ
V shape เลย
น่ารักแล้วก็จะเป็นแนวแบบเห็นไหมคะ น่ารัก ด้านหลังด้านหน้าเก๋ไก๋ ไม่ใช่ตื่นเต้นแค่ซอยแล้วนะ จะทำสีให้อีก เป็นแนวที่แบบว่าน้ำมนต์ยังไม่เคยทำ แต่อาจจะเคยทำสีพวกนี้มาแล้ว แต่พี่จะ mix and match เข้าด้วยกัน
ค่ะ
นะคะ ในโทนของ Sea Punk หรือในแนวของโทนแห่งท้องทะเลทั้งหมด
อืม
นะคะ จะเป็นสีแปซิฟิกผสมกับ South Sea ด้วย Green Light Luxury ค่ะ ผสมกับ Oxidant Milk นะคะ เพื่อให้ผมน้ำมนต์เนี่ยมีความชุ่มชื้นเป็นเงางาม ก็เหมือนเราทำทรีทเมนต์นั่นแหละค่ะสำคัญอย่างยิ่งนะคะ หน่อยก็จะเพิ่มโอโซนโมเลกุลเล็กเข้าไปที่เส้นผมด้วยนะคะ เห็นไหมนะคะคุณสาวๆ การทำสีผมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย โอ้โห น้ำมนต์แอบเปรี้ยวแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาละใส่ บี ไฟว์ นะคะ ที่โคนผมนิดนึงค่ะนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่เป็นอาหารผม ผสมกับ Shine Natural นะคะ
อืม
จัดแต่งทรงผมเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ให้ทั่วเส้นผมนะคะ จากนั้นน้ำมนต์ก็เป่าๆง่ายกว่าเดิมอีกนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นแบบแนวพังก์ทั่วๆไป
อื
แต่ไม่ใช่เลย
มไม่ใช่ แนวสี สีพังก็คือว่าสีผมที่มันมีมิติของท้องทะเลทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น South Sea ผสมกับแปซิฟิก ชัดเจนเลย หน้าแบบว่าดูคมเข้มสวยเก๋
นึกว่าตัวเองเป็นนางแบบอินเตอร์
<laughs> แบบสวยมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วดูมี volume เส้นผมดูมีสุขภาพดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เราทำสีกันขนาดนี้แต่ผมแบบว่าไม่เสียนะคะ อันนี้เครนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เวลาที่น้ำมนต์จะจัดแต่งทรงขยำขยำไปที่เส้นผมเนี่ยค่ะเบาๆ
ค่ะ
แล้วจัดแต่งทรงจริงแล้วมันเซตได้หลายแบบมากเลยนะคะ ในแนวของ Pixie Haircut อย่างเงี้ย
ทุกครั้งที่มาประทับใจทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยผิดหวังด้วย
สถาบันความงาม
ครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ กับผมทรงใหม่ ลุคใหม่ น้ำมนต์เชื่อว่าใครๆก็ทำแบบน้ำมนต์ได้ค่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่เปลี่ยนแปลงทุกครั้งแล้วก็เอ่อสวยขึ้นทุกครั้งด้วย <laughs> แล้วก็มีเทรนด์ใหม่ๆเข้ามาทำให้น้ำมนต์ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ ต้องขอบคุณโรงเรียนเสริมสวยเกตเก้าแล้วก็อาจารย์หน่อยรวมถึงทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะคะ
โอ้โหอาจารย์แม่ครับต้องบอกว่าหลายๆคนที่ชมรายการเราเนี่ยเขานึกว่าเป็นรายการศัลยกรรม
ค่ะน้องน้ำมนต์เนี่ยนะพอตัดผมทรงนี้อาจารย์ก็จำไม่ได้
ผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าหน้าเขาดูคมอ่ะดูมีมิติแล้วก็ดูเปรี้ยว
ค่ะ เป็นทรงผมที่ตัดเป็นทรงกลมๆเนี่ยแต่ว่าไม่มีรากแต่ว่าคือจัดแล้วให้สวยอ่ะเป็นทรงที่มีเนื้อผม
คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเป็นรากไทร
พิกซี่สไตล์
แต่คือว่าเป็นกลมๆแล้วมี texture อยู่ข้างใน
มีเทคสีก็เป็นสไตล์สี่พัง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าคนนิยมทำสีผสมกันสองสีนะครับ
เขาก็เลยใช่เขาก็เลย
ครับ
มามิกกันประสานกันเรียกว่าสี่พังเพราะฉะนั้นในถึงวิชาในเรื่องของวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญความรู้คู่แฟชั่นเนี่ยนะคะนอกจากได้อาชีพที่ดีแล้วเนี่ยแล้วปรับปรุงตัวเองเนี่ยให้สวยงามขึ้นและผู้ที่ไม่ได้มีอาชีพช่างผมเนี่ยดูแล้วจะมีไอเดียในการที่จะปรับปรุงตัวเองหรือการจะแต่งตัวเองให้ดูทันสมัย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรู้คู่แฟชั่นเนี่ยได้ประโยชน์มากมายในความรู้สึกของอาจารย์นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้ความรู้กับช่างผมและนำนำช่างผมเข้ามาดูสาธิตเพื่อให้ช่างผมนั้นเนี่ยได้มีอาชีพแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ต้องการปรับสภาพช่างผมเนี่ยให้ดูสูงขึ้น
ครับ ครับ
ในความคิดของอาจารย์นะคะ
เพราะอาจารย์ก็จะพร่ำสอนเสมอว่าเราอย่าเป็นแค่ช่างผมแต่เราต้องเป็นนักออกแบบทรงผม
ค่ะ ถูกต้อง
อยากจะมาเจอ inspiration ของคุณผู้ชมที่สถาบันไปเจอไปพบติดต่อได้ยังไงครับ
ที่โรงเรียนของเรานะคะพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดสี่เก้าถึงห้าสอง ค่ะ
ครับและที่บริษัทครับ
ที่บริษัทนะคะ ศูนย์ส อง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ หก สาม ถึง ห้า ค่ะ
สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่งเยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ ด้านในจะเป็นโรงเรียนที่อาจารย์หน่อยนะครับ แล้วก็มีทีมครูอาจารย์ ส่วนบริษัทอาจารย์แม่จะคอยดูแลนะครับ พร้อมกับ technician ให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางด้านผลิตภัณฑ์ ส่วนตึกด้านหน้านะครับ ก็จะมีอาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพเช่นเดียวกัน ทุกเบอร์ที่ขึ้นเบอร์หน้าจอนี้ติดต่อได้ทุกเรื่องราวนะครับ แต่เบอร์ตึกหน้าครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการความรู้คู่แฟชั่น ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ